ข้าวกันนะครับผม กินข้าวไม่ได้กินยาครับปวดเมื่อย นี่ อืมกินง่ายอยู่ง่ายครับผมไข่เป็ดไข่ไก่แคบหมูน้ำพริก สู้ๆนะครับผมชีวิตต้องเดินต่อไป บางคนมีที่มีทางขายให้นายทุนและทีนี้เขาก็ ต้องมาทำงานโรงงาน ต้องมาสู้ชีวิตทำหาเลี้ยงชีพ เนี่ยคนเราถ้ามีที่มีทางอ่ะถึงจะมีน้อยแต่ก็ให้มีเป็นของตัวเองอ่ะ จะทำอะไรก็ให้มีชื่อในโฉนดเป็นของตัวเองอ่ะ ทำอะไรก็ดีอ่ะได้ปลูกผักสวนครัว เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินให้มีน้ำก็ทำทุกอย่างได้มีเงินก็ มีเงินไม่เยอะก็ค่อยทำงานสะสมเก็บเงินค่อยทำเอาไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ ให้มีบ้านมีอยู่มีกินปลูกนู่นปลูกนี่กินได้ก็ดีนะ ไม่ต้องมาดิ้นรนทำงานสู้ชีวิตเหนื่อย หรือไม่มีเงินไม่มีทุนก็มาทำงานหาเงินหาทุนแล้วก็ไปหาซื้อที่ทำเอาสร้างเอา ได้สักไร่สองไร่ขี้หมูขี้หมาก็อยู่ได้แล้วปลูกนู่นปลูกนี่พอได้กิน อืม เราก็เล็งไว้หลายที่เหมือนกันหาตังค์อยู่ผลิตตังค์อยู่ ตอนนี้ เก็บหอมรอมริบอยู่วันละบาทสองบาท <laughs> เก็บไปซื้อหวยแล้วรอรางวัลที่หนึ่ง <laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ